ใช้คำถามให้เป็นลูกค้าก็ต้องซื้อแม่ค้ากำลังเสนอไข่ไก่ลูกค้าก็ดูแต่ก็ยังลังเลขายของนะครับถ้าคุณพูดอย่างเดียวลูกค้าอาจจะฟังแต่ถ้าคุณถามให้ถูกลูกค้าจะต้องซื้อขายไข่ไก่ให้รวยต้องใช้คำถามวันนั้นนะครับผมต้องคุยกับเจ้าของร้านอาหารร้านใหญ่ในเมืองเขาสนใจไข่ไก่ของผมแต่เขายังลังเลถ้าผมพูดผิดเขาก็จะไม่ซื้อแต่ถ้าผมถามให้ถูกเขาจะตัดสินใจเองผมนั่งคุยกับเจ้าของร้านพร้อมกับไข่ที่ผมเตรียมไปอยู่บนโต๊ะผมไม่ได้บอกให้เขาซื้อผมแค่ถามให้เขาคิดเองว่าต้องซื้อแบบนี้ครับข้อที่1ใช้คำถามสร้างภาพในหัวของลูกค้าลูกค้านะครับไม่ได้ต้องการไข่ไก่แต่เขาต้องการผลลัพธ์แบบที่ผิดนะครับพี่สมชายครับไข่ของผมสดมากเลยนะครับซื้อไปเลยครับซื้อไปเลยแบบที่ถูกนะครับพี่สมชายครับพี่คิดว่าถ้าไข่คุณภาพดีจะเพิ่มความพึงพอใจให้ลูกค้าของพี่มากขึ้นแค่ไหนครับพี่สมชายก็จะเริ่มคิดนะครับแล้วก็จินตนาการภาพในหัวเมื่อคุณทำให้ลูกค้าคิดเองว่าของคุณดีเขาจะตัดสินใจซื้อง่ายขึ้นข้อ2นะครับใช้คำถามทำให้ลูกค้าคิดถึงอนาคตที่ดีขึ้นลูกค้านะครับไม่อยากเสียโอกาสดีๆถ้าคุณสามารถทำให้เขาเห็นว่ามันช่วยเขาได้ถ้าพี่ใช้ไข่ไก่ของเราแล้วลูกค้าประจำกลับมาซื้อซ้ำมากขึ้นรายได้ของพี่จะเพิ่มขึ้นแค่ไหนถ้าเมนูของคุณพี่ใช้ไข่ไก่คุณภาพดีคนรีวิวดีขึ้นร้านพี่จะดังขนาดไหนลูกค้าจะเริ่มพยักหน้าแล้วก็ติดตามอย่างจริงจังคำถามดีๆนะครับจะทำให้ลูกค้าเห็นโอกาสแล้วก็ไม่อยากพลาดแล้วก็มาถึงขั้นตอนที่3ปิดการขายด้วยคำถามที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อทันทีอย่าถามนะครับว่าซื้อไหมให้ถามว่าซื้อแบบไหนดีแบบที่ผิดนะครับพี่จะเอาไหมครับลูกค้าก็จะตอบว่าคิดดูก่อนแบบที่ถูกนะครับพี่อยากได้10แผงหรือ20แผงดีครับลูกค้าก็จะตัดสินใจทันทีงั้นเอา20แผงเลยเมื่อคุณทำให้ลูกค้าเลือกบังคับให้เลือกนะครับ10หรือ20ลูกค้าจะตัดสินใจง่ายขึ้นและก็ตัดสินใจเองว่าซื้อทันทีถ้าคุณยังไม่ใช้คำถามคุณจะกำลังเสียลูกค้าไปทุกวันเปลี่ยนแค่3เทคนิคนี้แล้วคุณจะขายไข่ไก่ได้มากขึ้นทันทีรู้ก่อนเท่ากับขายดีก่อนรีบทำก่อนที่คู่แข่งจะรู้กดติดตามไว้แล้วผมจะพาคุณไปเป็นเศรษฐีจากไข่ไก่ถามให้ถูกเท่ากับปิดการขายได้ปิดการขายได้เท่ากับรวยไวผมพ่อเลี้ยงราชาไข่ไก่คิงเอกยินดีแชร์ประสบการณ์ค้าไข่ไก่ให้ปังตังมาเต็มกระเป๋าและผมก็มีฟาร์มไก่ไข่ที่ค้าส่งไข่ไก่ให้คุณนำไปจำหน่ายด้วยนะครับอย่าลืมอุดหนุนกันนะครับสวัสดีครับ
Wow.